พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
คุณผู้ชมครับเยี่ยมชมชมรมพระวันนี้นะครับเราจะอยู่กันที่ร้านของคุณบอยท่าพระจันทร์ครับนะครับร้านคุณบอยท่าพระจันทร์ก็มีพระเหรียญนะครับแล้วก็มีพระผงก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นพระรูปหล่อพระกริ่งก็มีนะครับ
ครับ
สำหรับคนที่สนใจก็สามารถมาดูพระต่างๆได้ที่ร้านคุณบอยคุณบอยครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาร้านคุณบอยเขาจะได้อะไรกลับไปครับ
ทีนี้แล้วโดยมากเขาจะมาถามว่าจะมาถามว่าองค์นี้ดูยังไงองค์นี้เล่นกันเท่าไหร่แล้วเราก็จะแนะนำไปเรื่อยๆฮะถ้ามีคนที่สนใจเรื่องพระเครื่องก็มาถามได้
ครับ ครับ นะครับก็มาแนะนำพูดคุยกันนะครับที่ร้านนะครับแล้วตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีพระที่น่าสนใจอีกแล้วครับนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่องค์ใกล้คุณบอยเลยครับนะครับ
ได้ครับได้ครับ ผมเล่นองค์นี้ก่อนดีกว่า
เอาองค์นี้ก่อนเลยนะครับ
เพราะองค์นี้เป็นปู่เหรียญ
ครับ ครับอ๋อปู่เหรียญเนี่ยนะครับ
ปู่เหรียญที่ว่า สองพันสี่ร้อยสี่สิบ วัดบวรนิเวศเสด็จพ่อรห้าเป็นคนดำรัสให้สร้าง
ครับ ครับผมครับ
สร้างเหรียญนี้ขึ้นมา
โอ้ครับผมครับครับนี่นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะครับนะครับ
อือฮึครับผม
องค์นี้หายากมากๆใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วถามว่าหายากไหมก็ยังยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังหาง่ายอยู่ยังยังหาไม่ยากหาหาได้ไม่ยาก
ครับผม ยังพอหาได้นะครับ
ยังพอหาได้ครับ
ครับ
ครับผม
นะครับแล้วองค์นี้นะครับคุณบอยครับ
องค์นี้เป็นเหรียญตัวเหล่าเอี้ยะเจ้าพ่อเสือฮะ
ครับผมอ๋อเจ้าพ่อเสือนะครับนะครับ
เจ้าพ่อเสือตรงเสาชิงช้า
ครับผมครับผมเคยไปไหว้ท่านนะครับเวลาเวลาแบบตรุษจีนครั้งหนึ่งเวลาใครชงก็จะโอ้โฮ
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ใช่โอ้คน คนเต็มวัด
ไปไหว้
อ้อยเต็มศาลเจ้าพูดผิดนะเดี๋ยว
ครับผมครับนี่ผมก็ไม่เพิ่งเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าทางทางศาลมีการสร้างเหรียญ
มีมีการสร้างตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ครับผม
กว่าก็มีการสร้างเหรียญรุ่นแรกจะเป็นเนื้อเงิน
อ๋อ ครับผมครับ
อ่าแล้วก็มาปี สองพันห้าร้อย ที่โด่งดังจะเป็นรุ่นห้าเหรียญปี สองพันห้าร้อยทรงเดียวกันเงี้ยจะเป็นเนื้อทองแดงกับเนื้อเงิน
ครับ อ๋อป
อันนั้นจะแพง
ปัจจุบันนี้ก็ยังทำมีการทำเหรียญอยู่เรื่อยๆครับผมครับครับ
ก็ทุกวันนี้ก็มีการสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่นี่เป็นเนื้อทองคำ
ครับปกติเวลาผมไปไหว้ที่ที่ศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยไหว้เสร็จก็จะกลับเลยเพราะว่าคือในใจไม่คิดว่าที่ทางศาลจะทำวัตถุมงคลด้วย
นะฮะ มีครับมีให้ทำเช่าบูชาเพราะว่าเหมือนกับว่าปีชงปีนี้ให้ห้อยองค์นี้อะไรเงี้ยก็มีครับ
นะครับอาครับ อ๋อครับผมนะครับอีกหน่อยไปต้องแวะดูหน่อยแล้วครับ
นะครับผม
นะครับแล้วก็องค์นี้ครับคุณบอยผมสะดุดองค์นี้ครับเสด็จพ่อรห้าที่ที่เราเห็นเป็นร่องรอยเหมือนรอยไหม้นี่คือเกิดจากอะไรครับ
ที่แล้วเหมือนกับเหรียญเนี่ยโดนอาจจะโดนคราบเหงื่อหนึ่งนะครับสันนิษฐานว่าอันหนึ่งอาจจะโดนคราบเหงื่อสองอาจจะโดนน้ำหอม
ครับ ครับอ๋อ
น้ำหอมมันจะทำปฏิกิริยากับเนื้อทองมักจะขึ้นเกิดสีส้มๆแดงๆเนี่ยฮะ
ครับ ครับอ๋ออย่างองค์นี้ก็เป็น
เป็นเหรียญทองเป็นทองคำใช่ครับเนื้อเหรียญเป็นทองคำ
ทองคำแท้ๆ นะครับ นะครับคุณผู้หญิงที่ชอบฉีดน้ำหอมแล้วห้อยพระก็ต้องระวังกันนิดหนึ่ง
ต้องระวังฮะครับผม
นะครับ นะครับด้านหลังก็เป็นรุ่น
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ครับประมาณสักยี่สิบปีฮะเขาถือว่าเป็นรุ่นใหม่ก็ยังไม่ค่อยมีค่านิยมมากมายเพียงแค่ว่าเป็นเนื้อทองคำ
ครับผม ครับ ครับ ครับผมนะครับครับแล้วองค์นี้ล่ะครับคุณบอยครับ
อันนี้เป็นเหรียญพรหมมุนีวัดสุทัศน์อีกฮะ
ครับโอ้โฮองค์นี้นี่เก่ามากครับ
เก่ามากสองสี่หกหนึ่ง
โอ้โฮครับผมครับครับ
เก่ามากแต่เพียงแต่ว่าเหรียญเนี้ยไม่ระบุอะไรไว้ในตัวเหรียญเลย
ครับผม
ทำให้นานผ่านมาหลายหลายปีเนี่ยช่วงประมาณสักสิบกว่าปีหลังไม่มีเคยมีใครพูดถึงเหรียญนี้เลย
ครับ
เนื่องด้วยหนึ่งจำนวนการสร้างที่ค่อนข้างน้อยสอง
อ๋อ
เป็นเหรียญที่คนเขาค่อนข้างลืม
ครับ
สามเก๊ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ทำให้คนเวลาเจอปุ๊บแยกแยะไม่ออกว่าแท้หรือเก๊หรือปลอมก็เลยแยกกันทีนี้ก็เลยลืมกันไปเลย
ครับ
นี่เป็นเหรียญพรหมมุนีวัดสุทัศน์
นะครับแต่คุณบอยก็ยังเก็บเอาไว้นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม แล้ว แล้วด้านหลังล่ะครับคุณบอยคือคือด้านหลังนี่สึกไปหรือว่า
เรียบครับ ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่างที่คุณบอยพูดเอาไว้
ใช่
โอ้ ครับผม ครับ ทำไมครับคุณบอย ทำไมถึงไม่มีการจารึกอะไรไว้เลยครับ
ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าพระคณาจารย์โรงงานบางบางโรงงานวัดเป็นคนสั่งให้ทำก็วัดอาจจะมีดีไซน์แบบนี้โรงงานก็ทำตาม
ครับ ครับ
แล้วก็มาถึงปัจจุบันแต่บางเหรียญมีอักขระจารนะครับมีลายลายมือจาร
ครับ อ๋อ ครับก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
แตกต่างกันไปนะครับ องค์นี้ล่ะครับคุณบอยครับ
อันนี้เป็นหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญฮะ
ครับผม โอ้โฮอันนี้ก็
อยู่สมุทรสงครามสองพันห้าร้อยสิบสี่เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน
นะครับ ครับ รูปร่างของเหรียญก็สวยงามทีเดียวครับ
อ่าฮะเป็นเหรียญที่ค่านิยมยังไม่แพงมากแต่น่าสะสม
ครับ
อ่าฮะเหรียญหนึ่งอยู่ประมาณสักสี่ห้าหมื่น
ครับ ครับ คุณบอย อย่างเวลาคุณบอยมองแต่ละองค์เนี่ย อย่างองค์เนี้ยที่คุณบอยพูดว่า เอ่อ มูลค่าทางตลาดอาจจะยังไม่ไม่ไม่
ไม่แพง
ไม่แพงมาก แต่คุณบอยมองจากอะไรว่าทำไมพระองค์นี้ถึงน่าเก็บสะสมครับ
คือผมเชื่อว่าพระเกจิในในยุคนี้ในยุคประมาณสักปีสองพันห้าร้อยสิบกว่ายี่สิบกว่าเนี่ยเป็นพระที่น่าสะสมแล้วก็มองถึงนะถ้าจะเก็บไว้เพื่อมองอนาคตว่าราคาจะแพงขึ้นเนี่ยพระสไตล์ปีสองพันห้าร้อยตั้งแต่สองพันห้าร้อยเอ่อจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
รุ่นประมาณสักปีหนึ่งกว่าเป็นเป็นยุคที่น่าเก็บและสะสมมากที่สุด
ครับ อืม ครับ คุณบอยครับ แล้วองค์นี้ล่ะครับ
อ่าอันนี้ขอโทษอ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้สองพันห้าร้อยแปดเขาเรียกเหรียญห้าเหลี่ยม
ครับ ครับ
เหรียญห้าเหลี่ยม
นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ
อ่ามีเหรียญห้าเหลี่ยมเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีสองพันห้าร้อยแปด
นะครับห้าเหรียญ นะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปของพระครู
วิสัยโสพลพิมพ์
วิสัยโสพลทิมนะครับ
อ่าครับผม
นะครับ สวยงามทั้งสองด้านเลยนะครับ
อ่าครับผม
นะครับ
อันนี้ถ้าเป็นหลวงพ่อกันสภาพนี้นะสิบล้านเลยครับ
ครับ โอ้ นี่นะครับ
ที่มองว่าสีสันของกระไหล่บ่งบอกถึงธรรมชาติในการเก็บได้ด้วย
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าสีสันอย่างนี้แพงเลย
ครับผม ครับ โอ้โห นะครับ แล้วก็หลวงพ่อโสธร
อ่าของหลวงพ่อโสธรเนี่ยบางคนอาจจะเจอบ่อยมากเลยตามบ้านเจอปุ๊บแต่ไม่เข้าใจว่าอะไรคือห้าเจ็ดห้าเจ็ด
นะครับ ครับ
เราจะนับจากนี้ฮะนับจากเม็ดพระศกด้านบนสุดแถวบนน่ะถ้านับได้ห้าเม็ดก็จะเรียกว่าพิมพ์ห้า
นะครับ เม็ดพระโสธนี่คือตรงด้านนี้นะครับ
เม็ด ด้านด้านบนนี้ฮะที่เรียงอยู่ข้างบนนะฮะ
อ๋อ ครับ ที่อยู่ติดกับยอดชฎาเนี่ยนะครับ
เม็ดบนสุดเลย อ่าเกือบเกือบจะถึงยอดชฎาฮะในในโทษนะครับเดี๋ยวผมจะระบุให้ชัดเม็ดอ่าเกือบจะถึงยอดชฎาข้างบนที่มีสามเหลี่ยมด้านบนเนี่ย
ครับผมใช่ไหม ครับผม ครับ อ๋อ ครับ ครับครับ
ก็ถ้านับจากเม็ดบนมาเม็ดบนได้ห้าเม็ดล่างได้เจ็ดเขาเรียกพิมพ์ห้าเจ็ด
ครับ อ๋อ
แต่อย่าลืมต้องนับสองฝั่ง
ครับผมครับ
บางคนอาจจะสงสัยว่าห้าเจ็ดห้าเจ็ดคืออะไรก็นับจากเม็ดผสมเม็ดบนเนี่ยห้าเม็ดล่างเจ็ดพลิกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งข้างบนห้าข้างล่างเจ็ดเขามีด้วยกันเดี๋ยวผมจะแนะนำคือคือห้าเจ็ดห้าเจ็ดวงแหวนวงแหวนในที่นี้อาจจะไม่ไปดูที่กำอยู่ที่นิ้วมือท่านมีแหวนไม่ใช่ดูที่หน้าอกจะมีวงกลมเขาเรียกวงแหวน
ครับ ฮะ ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ อย่างองค์นี้
มีวงแหวนครับแต่จะอยู่ฝั่งเดียวโทษนะครับ
มีวงแหวนอ๋อ ครับผม อ๋อผมเห็นแล้วตรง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 สบงใช่ไหมครับ
อ่าจะอาจจะมีหน้า อ่าใช่
ครับผมเนี่ยเป็นเป็นครึ่งวงกลมวงแหวนอยู่เนี่ยนะครับอ๋อ
ใช่ใช่เขาเรียกวงแหวน เขาเรียกพิมพ์ห้าเจ็ดห้าเจ็ดวงแหวนจะมีพิมพ์เดียวที่มีวงแหวนก็คือพิมพ์ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ครับผมครับครับ ครับ นี่นะครับเห็นเป็นครึ่งวงกลมอยู่ตรงเนี้ยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แต่มันมีด้วยกันหลายพิมพ์นะห้าเจ็ดห้าเจ็ดวงแหวนห้าเจ็ดห้าเจ็ดไม่มีวงแหวนหกเจ็ดหกเจ็ด
ครับ ครับ
ห้าเจ็ดหกเจ็ด
ครับ
ห้าหกห้าเจ็ดมีห้าพิมพ์คนสงสัยแน่นอนว่าอะไรเรียกอะไรห้าเหมือนใบหวยจริงๆไม่เป็นเม็ดพระศกที่อยู่ด้านบน
อ๋อมีห้าพิมพ์ นะครับ อ๋อครับ ครับคุณผู้ชมครับรีบนำมานับกันเลยครับว่าว่าได้ว่าได้กี่เม็ดนะครับผม
ครับผม
นะครับแหมอันนี้ก็เป็นความรู้ที่เรียกได้ว่านึกไม่ถึงจริงๆนะครับ
จริงๆตอนเหมือนผมศึกษาใหม่ๆผมก็ไม่เข้าใจอะไรห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
จนกระทั่งผมเองเนี่ยพยายามเรียนรู้อ๋อเขานับจากเม็ดพระศก
พระศกนะครับแหมอันนี้ก็เป็นวิธีรัดที่คุณบอยบอกเรานะครับไม่ต้องไปศึกษานานนะครับคุณบอยครับแล้วอย่างองค์นี้นะครับ
ครับผม โอเคเดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะโอเคอันนี้เป็นพระชัยวัดพิมพ์ป้อม
ครับ
ป้อมเล็กของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม
ครับ ครับ
อ่าเป็นพระที่เอ่อเป็นพระที่หล่อมาเป็นช่อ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 หนึ่งก็จะมีหลายสิบองค์
ครับ ครับ
อ่าแล้วพอการหล่อเสร็จปุ๊บแล้วก็มีแทงตะไบที่ก้น
ครับผมครับ
อ่าฮะ เป็นพระหล่อ
สวยงามครับ
พระชัยครับครับผม
ครับผม ครับองค์นี้ก็หลวงปู่ทวด
ส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดพระช้างให้ปีสองพันห้าร้อยห้าครับพิมพ์เสาอากาศพิมพ์เสาอากาศ
ครับผม ครับผม
การการแยกแม่พิมพ์ของแต่ละพิมพ์เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยมีเตารีดใหญ่อันนี้เขาเรียกอันนี้เป็นพิมพ์เตารีดหลังหนังสือเขาเรียกหลังหนังสือหลังหนังสือเนี่ยยังมีด้วยกันสองแบบก็คือหลังมีเสาอากาศกับหลังไม่มีเสาอากาศ
ครับ ครับเสาอากาศนี่คืออะไรครับ
คือเส้นเส้นที่มันวิ่งจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ยฮะ
อ๋อครับ
เป็นเป็นเส้นที่เกิดจากแม่พิมพ์การแกะแม่พิมพ์
ครับแต่องค์นี้ไม่มีเสาอากาศนะครับอ๋อมี
ก็เลย อันนี้มีมีเสาอากาศพอมีเสาอากาศมีแยกด้านหน้าเป็นสองแบบก็คือมีตัวทอกับไม่มีตัวทออีก
ครับผม
จะมีตัวทอก็คือหมายถึงว่าทอทหารอยู่ตรงซอกบัวเท่านั้นครับ
ครับ
นี่ถ้ามีทอทหารอยู่ใต้ระหว่างบัวบัวกับอองค์พระที่ท่านนั่งฮะใต้ขา
ครับ
ใต้ขาถ้ามีทอทหารก็จะเป็นพระที่นิยมเขาเรียกว่าพิมพ์ทอทหารแต่องค์นี้ไม่มี
อ๋อนี่ องค์นี้ไม่มีนะครับคือถ้ามีจะเห็นเป็นทอทหารชัดเจนเลย
องค์นี้ไม่มีใช่ ใช่เป็นทอทหาร
นะครับแต่
ซึ่งรายละเอียดของพระเนี่ยมันจะมีแยกเป็นดีเทลต่างๆมากมายรายละเอียดมากมาย
ครับ ครับแต่องค์นี้นี่มีเสาอากาศที่เป็นเส้นๆบางๆนี่ใช่ไหมครับ
เสาอากาศแต่ไม่มี ใช่ครับลากขึ้นมาข้างบนใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
วิ่งเฉียงๆขึ้นมาเนี่ยครับ อ๋อคือเส้นไม่จำเป็นต้องตรงอาจจะเฉียง
ใช่คือต้องเฉียงทุกองค์
แล้วเขาจะเฉียงไปทางเดียวกันถูกไหมครับ
ถูกต้องครับเกิดจากแม่พิมพ์เดียวกัน
ครับผมอ๋อนะครับเนี่ยครับเห็นแล้วเป็นเส้นเสาอากาศตรงนี้นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแล้วก็มาถึงองค์นี้ครับเรียกได้ว่าช่วงหนึ่งนี่โด่งดังสุดๆในบ้านเรา
เป็นองค์พ่อจตุคาม
ครับผมนะครับนะครับช่วงนี้ก็
กระแสเงียบไปหน่อย
นะครับกระแสเงียบไปนะครับแต่ผู้ที่สะสมก็ยังเก็บเอาไว้อย่างดีนะครับ
ครับผม ครับผม ก็ยังมียังยังใช่ครับใช่ครับ
นะครับอย่างองค์นี้นี่เป็นมาจากที่ที่ที่ไหนครับ
เป็นรุ่นทรัพย์เทวาเป็นรุ่นที่
ครับ
คนในสมาคมพระเครื่องเนี่ยร่วมกันสร้าง
ครับผมครับ
ครับผม
สวยงามเลยนะครับนะครับมีบัวประดับนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นองค์พระราหู
ครับผม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สิบสองนักษัตริย์นะครับตามแบบฉบับขององค์จตุคามรามเทพเลย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับคุณบอยครับแล้วก็มาถึงองค์นี้ครับองค์นี้นี่โอ้โหเรียกว่าสะดุดตามากๆเลยครับนะครับ
นี่เป็น <laughs>
ครับ
อันนี้เป็นเหรียญเสด็จพ่อรห้า
ครับผม
แจกไว้เพื่อบำรุงตระกูลวงให้เจริญ
ครับ
เขามีระบุไว้เลยฮะบำรุงตระกูลวงให้เจริญจะจะแจกเฉพาะ
ครับ ครับ
ข้าราชบริพารชั้นในรวมถึงเป็นหม่อมหม่อมเจ้า
ครับผม ครับ โอ้โฮ
จะจะต้องเป็นคนที่พิเศษจริงๆถึงจะได้รับ
ครับ
มีสร้างด้วยเนื้อเงินและเนื้อทองคำ
ครับ
นะฮะ
อันนี้นี่ก็สร้าง สร้างในบ้านเราหรือเปล่าครับ?
สร้างในบ้านเรานี่งานไทย
ครับผม ครับ โอ้โฮ งานไทยนี่ก็สวยงามไม่แพ้งานต่างประเทศเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ด้านหลังก็เป็นช้างเอราวัณ
อ่าฮะใช่ครับ
นะครับ โอ้โฮสวยงาม
เป็นเหรียญค่อนข้างหายากมากๆ
ครับผม นี่ผมเพิ่งเคยเห็นเหรียญลักษณะแบบนี้เป็นครั้งแรกครับ เนี่ยมือ มือสั่นเลยครับ นะครับ <chuckles> ครับผม
<laughs>
ครับ อย่างองค์นี้เป็นเนื้ออะไรครับคุณบอยครับ
เป็นเนื้อเงินฮะ
เป็นเนื้อเงินนะครับ นะครับ
ครับผม
คุณบอยครับ อย่างผมถามนิดหนึ่ง จริง ๆ องค์เนี้ย ณ ตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นเนื้อเงิน แปลว่าลักษณะขององค์ต้องเป็นเงินเงา
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมที่มีพระเนื้อเงินที่เก็บสะสมไว้แล้วทุกวันเนี้ยเกิดดำขึ้นมา ถ้าจะเอาไปทำความสะอาด
อย่าครับผมไม่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ล้างพระโดยที่เราไม่รู้ขั้นตอนในการล้าง
ครับ
ผมเคยมีพระบางองค์นะครับผมเก็บรักษาคือผมได้มา
ครับ
ด้วยการล้างเห็นว่ามันดำมั่งมันสกปรกมั่งล้างผิดวิธีพระองค์นั้นเสียเลย
ครับ ครับ
เสียเลยหมายที่นี่หมายถึงว่าเราล้างผิดวิธีพระองค์นั้นคุณจากเดิมทีที่ไม่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเราแช่ผิดแช่โลชั่นโลชั่นทาผิวนี่ช่วยในการทำให้พระเนี่ยสนิมเนี่ยหลุดได้บางส่วนแต่ผมแช่นานไปพระองค์นั้นเสียเลย
ครับ ครับ อ๋อ
เรียกว่าผิวเปิดจนพังหมดเลย
ครับ
แล้วจะทำให้กลับมาอีกทีเนี่ยมันยากฉะนั้นเวลาที่มีพระอะไรก็แล้วแต่ควรจะเก็บรักษาให้ดีแต่ถ้าเลอะแล้วก็เก็บไว้อย่างนั้นแหละ
ครับ
ต้องดูว่าอย่างอย่างถ้าสมมติว่าคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยจะทำยังไงมาปรึกษาผมได้ผมจะช่วยแนะนำได้
ครับ วิธีการ
วิธีการล้างที่ถูกวิธี
การล้างพระเนี่ยนะครับ
ถ้าล้างผิดวิธีอย่างที่ผมบอกว่าพระแท้อาจจะมองว่าเอ้ยแท้หรือเปล่ากลายเป็นพระแท้ที่ดูยาก
ครับ ครับ
ไปเลยก็ได้
อย่างคุณผู้ชมที่มีพระลักษณะของพระเหรียญนะครับ ที่เก็บไว้ที่บ้านอาจจะตอนนี้อาจจะเขียวบ้าง มีสนิมบ้าง ก็ผมว่ารีบนำกลับมารวบรวม แล้วก็นำมาทำความสะอาดอย่างถูกวิธี
ใช่ครับ
นะครับก็อาจจะทำให้พระเนี่ยมีคุณค่ากลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมคือผมแนะนำว่าสมัยก่อนตอนผมเล่นพระใหม่ๆคนจะชอบบอกว่าให้แช่กระทิงแดง
ครับ
ให้แช่ลิโพ
กระทิงแดงที่เราดื่มเนี่ยนะครับ
ใช่ไม่ได้เลยพังเลยฮะ
ครับ ครับ ไม่ ไม่ ไม่ควรถูกไหมครับ
ไม่ควรไม่ควรนะแล้วก็แช่ผงชูรส
ครับ ครับ
โอ้โหล้วนแต่ทำให้พระเสียสภาพทั้งนั้น
ห้ามทำเด็ดขาดวิธีนี้
ห้ามทำห้ามทำถ้าถ้าถ้าแช่แบบนี้คือพระจะเสียสภาพ
ครับ อ๋อ แล้ว แล้วความเชื่อเทคนิคพวกนี้มันมาได้ไง
เขาจะมีหนังสือเล่มเก่าๆอยู่เล่มหนึ่งอะผมเคยอ่านเจอก็บอกให้แช่ผงชูรส
ครับ ครับ
ผมแช่แล้วพระเสียหมดเลย
เสียว่า
เสียเลยครับ
ครับ
ซึ่งเราอาจจะแช่ผิดวิธีเราอาจจะไม่รู้สูตรตามที่เขาบอกจริงๆแล้วก็ได้
อา อาจจะต้องผสมอย่างอื่นร่วมไปด้วยนะครับ หรือว่าอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่เหมาะสม
อือ ใช่ครับใช่ครับ
ในการแช่พระ
ก็ก็คือสรุปเราทำไม่เป็นก็เลยเสร็จ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มีพระหรือมีอ่ามีของสะสมไว้ถ้าจะล้างเนี่ยผมไม่แนะนำให้ล้างเก็บไว้อย่างนั้นเพียงแค่ปัดฝุ่นก็พอ
ครับ ครับ
ปัดฝุ่นต้องใช้พู่กันอ่อนๆนะครับอย่าไปใช้แปรงทองเหลืองขัดไม่ได้นะครับผ้าเสียหมดเลย
ครับ ต้องเป็นพู่กัน พู่กันวาดภาพเนี่ยนะครับที่ขนนิ่มๆหน่อย
พู่กัน ใช่ใช่อ่อนๆใช่ครับปัดปัดแค่นั้นพอ
นะครับ ครับ คุณบอยครับ นอกจากร้านคุณบอยนี่จะมีพระเครื่องแล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของพระบูชาด้วยนะครับ
ครับผม
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่ โอ้โฮ สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชม เราจะมาพูดคุยถึงพระสามองค์นี้กันครับ ว่าทำไมคุณบอยถึงมีพระใหญ่ขนาดนี้อยู่ในร้านครับ
พุทธังส นังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา